สวัสดีครับ วันนี้ Ultimate Film พาท่านมาชมงาน BANGKOK AUTO SALON 2025 นะครับ จัดที่ไบเทคนะครับ ก็ปีนี้มีอะไรพิเศษบ้าง เดี๋ยวเรามีไฮไลท์นะครับ วันนี้มีรถหลาย ๆ รุ่นนะครับ ที่สั่งตรงมาจากโตเกียวออโต้ซาลอนโดยเฉพาะเลยครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในงานนะครับ นี่คือพื้นที่ของ BANGKOK AUTO SALON นะครับ นี่คันแรกเลยฮะ คันแรกก็หล่อมาเลย ตัวนี้เป็น Honda ตัว Type R นะครับ รหัส FL5 นะครับ ตัวนี้ก็มาจากสำนัก Mac Audio นะครับ ก็ดูจากฝากระโปรงหน้า ฝากระโปรงหน้าเนี่ยปกติมันจะเรียบไป ตัวนี้มีtube ระบายอากาศพิเศษนะครับ ชุดแต่งรวมถึงซุ้มล้อเนี่ยก็คือคับล้อเลยนะครับ ตัวนี้จะต้องมีระบบ ตัวถุงลมหรือไม่ก็เป็นไฮดรอลิกนะครับ ยกขึ้นตอนขับนะฮะ รวมถึง wing หลังด้วยนะครับ wing หลังก็เป็นของทาง Mac เหมือนกันนะครับ เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูท่อหลังสวยมากครับ จะเป็นท่อกลางนะฮะ ท่อกลางทั้งหมด3ท่อนะครับ สวยมาก แล้วก็จะมีเสริมตัวตรงชายหลังขึ้นมานิดหนึ่งนะฮะ รวมแล้วมัน match กันเลยนะฮะ ระหว่างท่อตัวล่างแล้วก็ตัวสเกิร์ตชายล่างนะครับ ใครสนใจมาดูตัวจริงได้สวยมากครับ คันนี้กว่าจะได้คิวว่างๆนี่ยากมากนะครับ คนมุงมากเลย คันนี้เป็นนิสสันสกายไลน์นะครับ รหัส R32 คันนี้เป็นขับเคลื่อนหลัง แล้วก็เป็นที่รถในรถที่ใช้ในการแข่งขัน drift ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราดูด้านหน้านะครับ เครื่องยนต์ก็จะมีตัวค้ำโช้คอัพมา แล้วก็เครื่องยนต์ใส่มาเต็มสูบ ตัวนี้เป็นคอนเซปต์ของ Top Secret นะครับ สีเป็นสีพิเศษนะครับ สวยมากนะครับ เรามาดูด้านหลังนะครับ เราก็ยังเห็นโครงสร้างเดิมของ Skyline แล้วก็เป็นรหัสรุ่น GTR นะครับ แล้วก็ตัวปลายท่อเป็นปลายท่อที่เป็นขนาดใหญ่นะครับ ตัวชายหลังนะครับ ก็ทำเป็นพิเศษ มีการออกแบบให้เป็น Aerodynamic แล้วก็มีคาร์บอน มีสีแดงตัดกับตัว Kevlar คาร์บอนเล็กๆนะครับ ช่วงหลังนี่สวยงามมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่สมบูรณ์มากที่มาถึงเมืองไทยนะฮะ น่าสนใจครับ มาดูตัวจริงกันได้ครับ มาต่อด้วยคันนี้นะครับ ตัวโหดตัวแรงนะครับ เป็น Toyota Supra นะครับ แต่งมาพิเศษนะครับ ตัวนี้เป็น wide body นะฮะทำสีมาเฉพาะเลย ดูจากด้านหน้านะครับ จะแต่งออกอวกาศอวกาศนิดนึงนะฮะ โดยจะเน้นเรื่องความโหดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะฮะ ด้านหลังนี้เป็น ท่อคู่สองฝั่งเลยนะครับ ลองดูนะครับ แล้วก็มีตัวสปอยเลอร์หลังซึ่งตีขึ้นมาพิเศษ ช่วยในเรื่องของ Aerodynamic พอสมควรนะครับ รวมถึงการเปลี่ยนล้อเพื่อจะให้เข้ากับตัวโป่งด้านข้างที่ทำเป็น wide body นะฮะ โดยรวมคันนี้เนี่ยถือว่าเป็นไฮไลท์ของงานนี้เหมือนกันนะครับ เป็นตัวโหดที่มาโชว์ในงานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปครับครับ อีกคันนึงนะครับ คันนี้เอาใจสายแคมป์นะครับ ตัวนี้เป็น Suzuki Jimny นะครับ แต่ว่าเขาก็มีการตกแต่งแล้วก็ใช้คอนเซปต์เขียนว่า Iron Man นะฮะ สายแคมป์เราจะเห็นเลยว่ามีตัวสปอตไลท์ด้านหน้านะครับ ตัวเล็กๆของ Suzuki Jimny นะครับ แล้วก็ยกขึ้นมา ส่วนด้านบนเนี่ยมีการเสริมเพื่อจะใส่พวกแคมป์นอนแคมปิ้ง ก็เป็นรถที่ดูน่ารักนะครับ มีการทำช่วงล่างมา แล้วก็ล้อก็ถึงแบบเป็นสายลุยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะครับ จะมียางอะไหล่เก๋ๆสวยๆนะครับ แต่ใช้งานจริงได้นะครับ ดูสวยงามดีฮะ ก็เหมาะสำหรับคนที่หาคอนเซปต์ในการแต่งรถให้เป็นแบบสายแคมป์ก็มาดูตัวจริงเพื่อเป็นตัวอย่างสำหรับไปแต่งรถคุณได้นะครับ ตอนนี้มีรถหลายๆยี่ห้อที่ลักษณะแบบนี้ รวมไปถึงรถไฟฟ้าที่ออกมาลักษณะแบบบึกบึนเล็ก ๆ สามารถลุยได้เล็กน้อย คุณอาจจะมาดูตัวอย่างแบบนี้แล้วไปใช้กับรถคุณก็ได้เป็นไอเดียในการแต่งรถครับ
I get a feeling it's gonna be a riot.
ผมพาผู้ชมมาดูคันสุดท้ายแล้วนะครับ คันนี้คุ้นหน้าคุ้นตามากนะครับ ตัวนี้เป็นนิสสันนะฮะตัว 350Z นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นขับเคลื่อนหลังครับผม เป็นตัวแสบเลยนะฮะ คันนี้ก็มีโหลดเล็กน้อยนะครับ ตี wide body ข้างๆนะฮะ หรือบางคนก็อาจจะเรียกกอริลลานะฮะ ตัวนี้เป็นชุดแต่งเฉพาะของเขานะครับทำ wide body ด้านข้าง ซุ้มล้อแล้วก็เปลี่ยนยาง เปลี่ยนแม็กใหม่ครับ ส่วนสปอยเลอร์หลังตัวนี้เป็นแบบ wing ออกมานะครับ ส่วนด้านหลังเสริมสเกิร์ตหลังมาแล้วก็โอบล้อมตัวท่อ จะเป็นท่อใหญ่สองฝั่งเลยนะฮะ สวยงามนะฮะ ก็ตัวนี้ชุดแต่งเนี่ยนะครับ ก็เป็นของสำนักวิวไซต์นะครับ ซึ่งบ้านเราก็อาจจะต้องนำเข้าเข้ามานะครับ สวยงามครับ และโหดนะฮะ คันสุดท้ายโหดแบบเจ็บๆนะครับ กับนิสสัน 350Z ครับ
I don't read the newspapers because they all have ugly prints.
Check me out. Check me out.